สวัสดีค่ะ วันนี้ยาจะมารีวิวบอนสี ซึ่งยาได้มาจากตลาดกลางปลา fish Village ค่ะ จำได้ว่าวันนั้นนะคะ ยาผ่านไปธุระแถวนั้นค่ะ ก็ตั้งใจว่าจะเข้าไปหาซื้อบอนสีพรหมพิมานแค่ต้นเดียวนะคะ แต่พอยาไปถึงที่ร้านขายบอนสีเท่านั้นค่ะ ชีวิตก็เหมือนโดนต้องมนต์สะกดเลยค่ะ ได้บอนสีกลับมาหลายกระถางเลยค่ะ และในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายเดือนนี้นะคะ ราคาของบอนสีก็เริ่มกลับเข้ามาสู่ราคาปกติแล้วค่ะทำให้ราคาของบอนสีถูกลงก็เป็นโอกาสสำหรับยาค่ะ เราก็จะได้ราคาบอนสีที่สบายกระเป๋าขึ้นนะคะ ข้อดีของการที่เราไปซื้อบอนสีในแหล่งที่เขาขายบอนสีกันเยอะๆ ก็คือเราสามารถที่จะเปรียบเทียบราคาระหว่างร้านค้าต่างๆ ที่ทำให้เรามีอำนาจต่อรองราคาบอนสีกับแม่ค้าได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ายาได้บอนสีชื่ออะไรมาบ้างนะคะ ด้านในนี้นะคะก็คือบอนสีเพชร7สีด่างค่ะ ซึ่งบอนสีทุกต้นที่ยานำมารีวิวนี้ ยาได้มาจากร้านน้องกุ๊กไก่นะคะ ร้านน้องกุ๊กไก่บอนสีสวยแล้วก็ราคาย่อมเยาทุกต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ บอนสีเพชร7สีนะคะ และยาจะเน้นซื้อบอนสีกระถางเล็กๆนะคะ เพื่อประหยัดเงินในกระเป๋าค่ะ ถ้าหากว่ายาซื้อต้นบอนสีที่ต้นใหญ่กว่านี้ ยาก็ต้องจ่ายแพงกว่านี้ค่ะ บอนสีเพชร7สีต้นนี้มีติดด่างมาหลายใบเหมือนกันนะคะ แต่ก็ด่างมาเยอะมากค่ะ เหมาะสำหรับการเลี้ยงนอกตู้แบบยานี้มากๆเลยค่ะ บอนสีเพชร7สีต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นบอนสีในกระถางที่2กันค่ะ ว่าเป็นบอนสีชื่ออะไรค่ะ ทางร้านห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์แล้วก็มัดด้วยหนังยางมาเส้นหนึ่งเพื่อไม่ให้ดินในกระถางบอนสีกระเด็นออกมานอกกระถางนะคะ ท่าน นี่คือบอนสีนพเก้าค่ะเพื่อนๆ น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นบอนสีกระถางน้อยค่ะ ที่ร้านของน้องกุ๊กไก่ลดให้ยาเป็นพิเศษค่ะ และตอนนี้ยาก็จำราคาไม่ได้เลยค่ะ สักกระถางหนึ่งนะคะ และถ้าเพื่อนๆสนใจบอนสีนพเก้า เพื่อนๆก็โทรเข้าไปสอบถามทางร้านของน้องกุ๊กไก่ได้นะคะ กระถางนี้เป็นกระถางจิ๋วนะคะ แล้วก็ บอนสีนพเก้าก็ต้นเล็กน่ารักนะคะ ต้นนี้ใบแรกก็ติดด่างเหลืองมาเลยค่ะ ซึ่งต้นบอนสีนพเก้ากระถางนี้น้องกุ๊กไก่บอกว่าต้นแม่สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกับบอนสีกระถางที่3กันเลยค่ะ บอนสีในกระถางที่3นี้นะคะ เรามาลุ้นกันค่ะว่าคือบอนสีชื่ออะไรนะคะ นี่ค่ะ คือบอนสีที่มีชื่อว่าบอนสียอดมงกุฎด่างนะคะ ต้นนี้คือบอนสีที่แยกหน่อออกมาจากต้นแม่ค่ะ การแบ่งหน่อใหม่ที่เกิดมาจากต้นแม่นำไปปลูกใหม่ ต้นใหม่ที่ได้ก็จะมีลักษณะเหมือนแม่ทุกประการเลยค่ะ และถ้าแม่สวยลูกก็จะสวยเหมือนแม่เปียบเลยนะคะ นี่ค่ะ บอนสียอดมงกุฎด่างค่ะ ส่วนเรื่องราคาบอนสีที่แยกหน่อออกมาแบบนี้พ่อค้าแม่ค้าก็มักจะขายในราคาที่แพงกว่าบอนสีที่ขยายพันธุ์โดยวิธีการผ่าหัวค่ะ อย่างใบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆได้เห็นใบจริง ก็จะเห็นว่าใบจะมีสีเหลืองจางๆค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ บอนสีต้นนี้ค่ะ ยารีวิวบอนสีมา3กระถางแล้วนะคะ มีกระถางนี้นะคะ เพชร7สี แล้วก็มีบอนสีนพเก้า และกระถางที่3ก็คือบอนสียอดมงกุฎด่างค่ะ กระถางที่4จะเป็นบอนสีชื่ออะไร เรามาลุ้นกันต่อเลยค่ะ แท่นแท่นแทน ทายสิคะ ต้นนี้ชื่อบอนสีอะไรเอ่ย บอนสีต้นนี้มีชื่อว่าบอนสีม่วงมงคลค่ะ เป็นบอนสีหวาน สีม่วงอ่อนนะคะ ซึ่งยาเคยนึกอยากได้มานานแล้วค่ะ และในที่สุดวันนี้ยาก็ได้เป็นเจ้าของบอนสีม่วงมงคลต้นนี้นะคะ ต้นนี้มีใบเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ลำต้นแข็งแรงค่ะ เป็นอันว่ายารีวิวครบทุกกระถางแล้วนะคะ ยาได้มาทั้งหมด4กระถางด้วยกันนะคะ ก็จะมีเพชร7สี ม่วงมงคล มีบอนสีนพเก้า แล้วก็บอนสียอดมงกุฎด่างค่ะ บอนสียอดมงกุฎไม่ต้องลุ้นด่างแล้วค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบบอนสียอดมงกุฎนะคะ ก็ยาแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้บอนสียอดมงกุฎด่าง ยาแนะนำให้ซื้อบอนสียอดมงกุฎที่ด่างมาแล้วค่ะ เพื่อความชัวร์นะคะ ในที่สุดยาก็รีวิวบอนสีครบทั้ง4ต้นแล้วค่ะ เป็นบอนสีซึ่งยาได้มาในวันที่ยาไปเช็คราคาบอนสีที่ตลาดกลางปลา fish Village ค่ะ เนื่องจากบอนสีมีมากมายหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ ยาก็มีข้อคิดมาฝากเพื่อนๆนะคะว่าอย่างยาเนี่ยไม่ได้เลือกซื้อบอนสีตามกระแสเลยค่ะ คือยาจะเลือกซื้อบอนสีเฉพาะบอนสีที่ยารักแล้วก็ยาชอบนะคะ และถึงแม้ว่าช่วงนี้ราคาบอนสีจะลดลงมามากก็ตามนะคะ แต่ว่าด้วยเศรษฐกิจที่ช่วงนี้เป็นช่วงเศรษฐกิจขาลงนะคะ แล้วก็มีอัตราเงินเฟ้อค่อนข้างเยอะ ยาก็อยากจะให้เพื่อนๆมีสติในการเลือกซื้อบอนสีนะคะ ให้เลือกซื้อบอนสีที่เรารักแล้วก็ชอบจริงๆเลยค่ะ เพื่อประหยัดเงินในกระเป๋านะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากทางสวนเขียวกาญจน์byยาค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ